ครูจะสอนการขาย5้าบทเรียนการขายแนวใหม่ผสมแนวเก่าทำไมต้องมีแนวเก่าเพราะคนใหม่อะค่ะทุกคนยังคงต้องใช้อะไรเดิมๆเข้ามาผสมผสานกับแนวใหม่รวมถึงในเรื่องของการเงินนะคะทํายังไงให้เงินงอกเงยทุกคนดูนะขนาดแบบ5บทเรียนเบอร์เดิมทุกคนยังจับร้อยล้านจับสิบล้านไม่อ้อจับกําไรแปดเกินแปดแสนไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ ครูจะสอนแบบเต็มรูปแบบมากในซูมสอนะคะแล้วซูมสอใครที่จะเข้ามาซื้อสินค้าเพียง1ชิ้นอะไรก็ได้ค่ะทุกคนในแบรนด์นุเก้าเพียงชิ้นเดียวค่ะแล้วบอกให้คนที่คุณซื้อของอ่ะพาคุณเข้า z o ูมคุณก็ไปโหลดโปรแกรม Zoom มานะคะเรียนฟรีค่ะเรียนฟรีห้บทเรียนนะคะซูมสอแล้วมีเซอร์ไพรส์ค่ะมีเซอร์ไพรส์คุณจะได้เรียนการตัดต่อรูปภาพการทำวิดีโอ การไปลงเพจยังไงให้ปังการอยู่ใน t i k t o ็กอกยังไงให้คนติดตามหลักแสนนี่คือเซอร์ไพรส์รที่คุณจะได้รับนะคะเซอร์ไพรส์รแน่นอนค่ะเพราะมีคนที่ประสบความสําเร็จในแต่ละด้านตัวเป็นๆมาสอนให้คุณฟรีๆเพราะฉนะานคทุกคนห้ามพลาดห้ามพลาดคนคา้าซื้อของชิ้นเดียวมาเอาวิชาไปฟรีๆจะมาขายแบรนด์ครูหรือไม่ ครูไม่ว่าไม่โกรธไม่ตามจิกไม่ตามด่าไม่ตามบน่นไม่ตามคุณเลยนะคะเอาที่คุณสบายใจแต่ครูอยากให้ค่ะเรามีวิชาอะไรดีๆนะคะทุกคนครูอยากให้เพราะฉะนั้นค่ะซื้อสินค้าแบนด์รูปกเ้าชิ้นเดียวเรียนฟรีค่ะทุกคนเรียนฟรีนะคะเรียนฟรีและที่สําคัญจับมือทําเลยจับมือทานะคะให้แบบเบสิกให้แบบขายได้เลย ให้แบบทำได้จริงแล้วให้คุณตัดต,ต่อภาพเป็นเลยให้คุณสามารถลงติกตอกได้ให้คุณรู้เรื่องติกตอกอย่างกระจ่างชาัดให้คุณรู้เรื่องเพจไปลงเพจยังไงไปขายช้อปปี้ a าซาดายังไงให้ปังทำยังไงเพจถึงมีคนตามทุกคน